คู่นี้เอากันแน่นอนครับ
ครับเนื่องจากว่าเป็นการชิงไหวพริบนะครับใครชนะเข้าชิง อันดับหนึ่งชนะเลิศนะครับใครแพ้พลาดท่าชิงที่3ก็ต้องเป็นการ ชิงไหวชิงพริบกันครับชิงเหลี่ยมกัน ดูสิว่า เรืออำเภอเมือง เช่นกันทั้งคู่ นะครับ ร่องน้ำสีแดงนะครับ หนุ่มน้อยหน้ามน ไอ้หนุ่มติงนางลุงสุริยาเอหมอผี ออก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 มาจ้า
มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยผู้ชมผู้เชียร์ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านมาดูเที่ยวนี้รอบรองชนะเลิศภายในจังหวัดหนองคายตามสูติบัตรคู่ที่32ล่องน้ำแดงในนามไว้หนุ่มหน้ามนคนร่วมงามจากบ้านหนองบัวไอ้หนุ่มรุ่งสุริยาเอหมอผีส่งเข้าประกวดดูล่องน้ำแดงเปิดผายแรงไล่จี้ขยี้ตีแรงกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนหาดคำในนามของเทพพระบุตรหงเอ๋ยหงทองจากพี่น้องหาดคำหาดคำบอกว่าเรือดีเรือดีฝีพายชะการใส่เสื้อสีเหลืองอลามงามเหลือเกินเปิดพายแรงแสงมาแล้วเว้ย
อ๋อแสงมาแล้วไว้แสงมาแล้วไว้แสงมาแล้วไว้อันตรายแล้วถ้าเป็นลักษณะนี้รุ่งสุริยารุ่งสุริยาเอหมอพีได้ชนะยีหนีมาก่อนว่ายังไงเนาะเทพบุตรหงทองเทพบุตรหงทองสีนี้ตกที่นั่งลำบากไว้อันตรายแล้วถ้ามาในลักษณะนี้นะครับดูเรือมน้ำหน้าน้ำมามากมายเล็กน้อยถึงปานขนาดนี้ต้องยกให้เขาละรุ่งสุริยาเอหมอพีไอ้หนุ่มเต็งนางเทพบุตรเสียงหล่อเต็งนางรักจริงไม่ทั้งเข้าสู่ทุ่นสุดท้ายแล้วเข้าสู่ทุ่นสุดท้ายแล้วเข้าสู่ทุ่นสุดท้ายนำหน้าเหลื่อมหน้ามาเหลื่อมหน้ามามากมายซะแล้วก็ต้องยกให้เขาละ เอหมอผีละเว้
เอาละครับดูสิว่าเรือรุ่งสุริยาแอร์บอพีให้การสนับสนุนโดยสจใต้อาทิตย์โยธินส่วนล่องน้ำน้ำเงินเรือดีในนามของท่านสจปีชามรศรีค่อยๆกอดกลุ่มเชิงมาเอาละไว้ใครหมดใครอยู่ใครไปล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงรุ่งสุริยาแอร์บอพีหนีเข้า
ย
เส้น
เส้นใช่
ชัย
ขอบคุณคู่นี้เอากันแน่นอนครับ
ครับ ครับเนื่องจากว่าเป็นการชิงไหวพริบนะครับใครชนะเข้าชิง อันดับหนึ่งชนะเลิศนะครับใครแพ้พลาดท่าชิงที่3ก็ต้องเป็นการ ชิงไหวชิงพริบกันครับชิงเหลี่ยมกัน ดูสิว่า เรืออำเภอเมือง เช่นกันทั้งคู่ นะครับ ร่องน้ำสีแดงนะครับ หนุ่มน้อยหน้ามน ไอ้หนุ่มติงนางลุงสุริยาเอหมอผี ออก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 มาจ้า
มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยผู้ชมผู้เชียร์ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านมาดูเที่ยวนี้รอบรองชนะเลิศภายในจังหวัดหนองคายตามสูติบัตรคู่ที่32ล่องน้ำแดงในนามไว้หนุ่มหน้ามนคนร่วมงามจากบ้านหนองบัวไอ้หนุ่มรุ่งสุริยาเอหมอผีส่งเข้าประกวดดูล่องน้ำแดงเปิดผายแรงไล่จี้ขยี้ตีแรงกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนหาดคำในนามของเท พพระบุตรหงเอ๋ยหงทองจากพี่น้องหาดคำหาดคำบอกว่าเรือดีเรือดีฝีพายชะกาจชะกันใส่เสื้อสีเหลืองอลามงามเหลือเกินเปิดพายแรงแสงมาแล้วเว้ย
อ๋อแสงมาแล้วเว้ยแสงมาแล้วเว้ยแสงมาแล้วเว้ยอันตรายแล้วถ้าเป็นลักษณะนี้รุ่งสุริยารุ่งสุริยาเอหมอพีได้ชนะยีหนีมาก่อนว่ายังไงเนาะเทพบุตรหงทองเทพบุตรหงทองสีตกที่นั่งลำบากไว้อันตรายแล้วถ้ามาในลักษณะนี้นะครับดูเรือมน้ำหน้าน้ำมามากมายเล็กน้อยถึงปานขนาดนี้ต้องยกให้เขาละรุ่งสุริยาเอหมอพีไอ้หนุ่มเต็งนางเทพบุตรเสียงรอเต็งนางรักจริงไม่ทั้งเข้าสู่ทุ่นสุดท้ายแล้วเข้าสู่ทุ่นสุดท้ายแล้วเข้าสู่ทุ่นสุดท้ายนำหน้าเหลื่อมหน้ามาเหลื่อมหน้ามามากมายซะแล้วก็ต้องยกให้เขาละ เอหมอผีละเว้
เอาละครับดูสิว่าเรือรุ่งสุริยาแอร์บอพีให้การสนับสนุนโดยสจใต้อาทิตย์โยธินส่วนล่องน้ำน้ำเงินเรือดีในนามของท่านสจปีชามรศรีค่อยๆกอดกลุ่มเชิงมาเอาละไว้ใครหมดใครอยู่ใครไปล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงรุ่งสุริยาแอร์บอพีหนีเข้า
ย
เส้น
เส้นใช่
ชัย
ขอบคุณนักกีฬา